สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นจากวันก่อนหน้าระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสามสาม ถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่สาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลงโดยมีปัจจัยทั้งบวกและลบกระทบกับทองคำโดยทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังธนาคารกลางสหรัฐเฟดมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดและส่งสัญญาณอาจปรับลดต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีขณะที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดนายเจโรมพาวเวลย้ำว่าการดำเนินนโยบายจะขึ้นอยู่กับข้อมูลในการประชุมของแต่ละครั้งและการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นมาตรการบริหารความเสี่ยงต่อแรงกดดันจากตลาดแรงงานที่เริ่มอ่อนแอลงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเร่งปรับลดดอกเบี้ยต่อไปในทันทีขณะที่นักลงทุนบางส่วนมองว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดยังไม่เร่งผ่อนคลายอัตราดอกเบี้ยส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและดอลลาร์ปรับตัวขึ้นขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันที่ สิบแปด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด เก้า ครั้งด้วยกันนะคะครั้งที่ เก้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทขาย ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ขาย ห้าหมื่นหกพัน บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบแปด ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ